คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ลุยเดี่ยวผจญภัยอาเซียน สามร้อยแปดสิบสอง วัน สิบเอ็ด ประเทศ หากต้องการดูตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ของการเดินทาง สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist อาเซียน สามร้อยแปดสิบสอง วัน และสามารถติดตามการเดินทางของบอลได้ที่ Facebook Page บอลพาเที่ยว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
ครับก็สวัสดีนะฮะตอนนี้ก็ใกล้จะหกโมงเช้าแล้วนะครับเราก็มาถึงที่สถานีมันดาเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวจุดต่อไปนะครับเดี๋ยวเราหามอเตอร์ไซค์รับจ้างนะเพื่อที่จะไปส่งเราที่ท่ารถบัสนะฮะเราจะไปต่อไปลุยกันที่สีปอเลยนะฮะการเดินทางจากนี้ไปสีปอนะฮะเราจะนั่งรถบัสกันไปนะอีกสิบชั่วโมงนะโอ้โหเอากันเข้าไปสิคือจริงๆอยากจะนอนอยากจะอยู่ที่มันดาเลนะแต่ว่าด้วยแผนเรามันไม่ได้นะฮะเราจะต้องไปต่อนะครับไม่งั้นมันจะเสียเวลานะครับโอเคฮะว่าแล้วไปหารถมอเตอร์ไซค์รับจ้างกัน สีปออ่าพี่นูวินสีปอนะสีปอสีปอ two thousand นะ อ่า เดี๋ยว two thousand นะ โอเคฮะได้มอเตอร์ไซค์ละสองพันสองพัน โอเค let's go Okay yeah okay let's go yeah ลุย นี่อะไรนะ
ကိုကိုကိုကားမတက်လိုက်ကို ဆိုင်ကောတက်လိုက်တက်တက်တက်
ที่ สีปอ
ဟိုမကားကြီးလာနေတယ်
ทูเทาสัน
ဦးလေးပါဦးလားဘောစီ
สีปอเหรอ
အဲစီပေါ်
เอา
စီပေါ်ဟယ်လိုလာ
โอเคมาถึงสถานีขนส่งอ่าที่จะไปสีปอแล้วนะ
ဟုတ်တယ်ဒီ ရိုက်လာအောင်
อ่า How much อะไฟเท่าสั้นนะ
အဲ no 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 sit down there.
ฮะ
Sit down there.
ไฟไอไอ เซตไฟ
No left left left. Sit down there. Let's go.
ก็ข้อมูลที่ได้มาคือ ห้าพัน นะ แต่เขาบอก หกพัน นะ หกพัน ก็ หกพัน ไม่มีปัญหานะ จ่ายเพิ่มอีกยี่สิบเอ็ดบาท
Sit down there five. Five
โอเค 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 no problem
Okay, now just go.
six six นะ
Yes, yes.
<laughs> ตามนั้น นะ
Oh, to go seven o'clock.
six ก็ six
People are seven o'clock. Uh, uh, bad. Uh,
โอเค โอเค
small bamboo. Uh,
โอเค
it's a bad. Yeah. It's a bad.
ครับก็ ตอนนี้ก็ได้ตั๋วรถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้ โดนไป หกพันห้าร้อย นะฮะ จากข้อมูลที่หามาก็คือ ห้าพัน นะ ก็ไม่เป็นไรนะ หกพันห้าร้อย นี่มันอ่าเท่าไหร่วะ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบ สามสิบ เดี๋ยวนะ สามสิบ เอ่อ มันประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะฮะ ก็โอเคครับ รถออก เจ็ดโมงครึ่งนะ ตอนนี้ หกโมงสิบห้า นะ เรายังพอมีเวลาให้กินข้าวนะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวพอขึ้นรถไปแล้วเนี่ย อ่า เขาจะแวะจอดอะไรให้เรากินข้าวหรือเปล่านะนั้นกินไปก่อนดีกว่านะ อืม มื้อเช้าก็ร้านอาหารใกล้สถานีนะ อันนี้ข้าวผัดไข่ดาว เมนูง่ายๆของชาวพม่านะ แล้วก็ เขามีพริกให้ด้วยนะ แล้วก็ อันนี้มีเหมือน เหมือนถั่วอะไรสักอย่าง ไม่เอาดีกว่า กลิ่นมันแรง <laughs> ช่วงนี้มันต้องระวังท้องไส้นิดนึงนะ เพราะว่าเราท้องไส้ไม่ค่อยดีนะช่วงนี้ จานนี้ยี่สิบเอ็ดบาทนะพันจัด อืม กล้องเอียงแล้ว โอเคครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว กินข้าวแล้วก็ ไปรอที่สถานีนะ จากนี้ไปสีปอก็สิบชั่วโมง ถึงสีปอจะได้นอนพักสักทีนะ ไม่ได้อาบน้ำมาสองวันแล้ว แล้วเดินทางติดต่อกัน โอ้โห แบบเหนื่อยมาก สบาย <laughs> พูดไทยได้ด้วยอ่ะ <laughs> แม่ค้าขอบใจกลับ โอเคฮะ เจอกันสีปอ
ဘောသွားတယ်ဘောကွာအဲဒီတက် twenty-one.
twenty-one
Yeah, yeah. Twenty-one. Okay.
Yeah, thank you, thank you.
မင်းမျိုးတဲ့ဟော
ครับก็ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะฮะรถก็มาแวะที่ ร้านอาหารนะครับระหว่างทางนะ <laughs> พนักงานมองใหญ่เลยสงสัย <laughs> คือแบบคนส่วนใหญ่เขาเป็นอย่างนี้จริงๆนะเวลาเขาเจอผมเขาคิดว่าผมเป็นพม่าไงแต่ว่าเวลาเราไม่ได้พูดภาษาพม่าเนี่ยเขาก็จะแปลกใจนะ ข้าวแกงนะเหมือนของไทยมากนะมีหลายอย่างนะปกติที่เราเจอในแต่ละร้านนะครับเขาก็จะแบบเป็นแค่ สี่ห้า อย่างใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนกับพวกเครื่องเทศนะฮะอะไรแบบคล้ายๆมัสมั่นอะไรพวกประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าที่นี่แบบมีผัดผักมีผัดไก่นะฮะมีอะไรหลายอย่างเลยคล้ายประเทศไทยนะแต่ว่าเรายังอิ่มอยู่นะก็เลยไม่กินดีกว่านะเดี๋ยวกลัวท้องเสียด้วยนะ <laughs> ช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะเอาเป็นว่าเดี๋ยว เดินเตะๆอยู่แถวนี้นะเผื่อมีขนมขนมให้กินนะครับแล้วก็ไปกันต่อฮะ แอบมาชาร์จแบตไว้ ครับก็ สวัสดีนะฮะ หลังจากการเดินทางประมาณสักอ่าสิบชั่วโมงได้นะ ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองสีปอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คือไม่รู้จะซวยยังไงนะ <laughs> ว่ารถมันเสียอยู่นะ จริงๆเราต้องมาถึงสักประมาณบ่ายสามนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะ แล้วที่ซวยซ้ำซวยซ้อนซวย double สองยกกำลังเข้าไปอีกนะ ก็คือไม่สามารถที่จะจองโรงแรมที่ราคาถูกๆได้เลยนะ คือมันจะมีโรงแรมที่สองร้อยห้าสิบบาทโดยประมาณนี้นะฮะอยู่สองที่นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเต็มทั้งสองที่เลยนะ ที่อื่นก็จะเป็นสักสามร้อยห้าสิบนะฮะห้าร้อยอะไรเงี้ยฮะ ซึ่งเราไม่มีงบประมาณอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าวันนี้จริงๆเมืองสีปอมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะในตัวเมืองอะนะฮะ หลักๆที่บอลจะมาเมืองนี้นะครับ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นนะฮะ รถไฟอ่าที่แบบเป็นสะพานอ่าข้ามหน้าผาของพม่านะฮะ ชื่อว่าอ่าสะพานอ่าก๊อกเต็กนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด อันนั้นแหละฮะไฮไลท์ที่พาบอลมายังเมืองสีปอแห่งนี้นะครับ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยจริงๆมันก็มีให้เที่ยวนะ เมืองนี้อากาศก็จะเย็นๆสบายนะครับ แต่ว่า คือเวลาเราไม่พอเวลาเรามีน้อย ดังนั้นจุดประสงค์ที่มาเมืองนี้เพื่อที่จะขึ้นรถไฟนะฮะข้ามสะพานในวันพรุ่งนี้นี่แหละฮะแต่ว่าประเด็นคือวันนี้ไอบอลมึงจะนอนไหนแล้วเนี่ย <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเรื่องนอนเดี๋ยวค่อยว่ากันก่อนแล้วกันนะคือแบบสามร้อยห้าสิบนี่มันทำใจไม่ค่อยได้นะถ้าจะให้นอนแบบแค่คืนเดียวนะเนี่ยถ้าเช่าโรงแรมก็เข้าที่พักแล้วก็นอนแล้วจ่ายสามร้อยห้าสิบพรุ่งนี้ตื่นมาขึ้นรถไฟนะครับซึ่งมันเสียดายตังค์อ่ะ <laughs> เราต้องประหยัดนะประหยัดได้เท่าที่ประหยัดนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวหาข้าวกินก่อนแล้วกันนะครับตั้งแต่เช้ามาเพิ่งได้กินแค่ข้าวผัดนะ แล้วเดี๋ยวเรื่องที่นอนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะมาลุ้นดูนะว่าตกลงคืนนี้จะนอนยังไงนะถ้าหากผ่านแล้วแบบเจอเกสต์เฮาส์ถูกๆก็อาจจะโอเคอยู่แต่ว่าถ้าไม่มีก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับโอเคฮะหาของกินก่อน อ่าเจอแล้ว ร้านข้าวแกงท้องถิ่น <laughs> นี่ฮะเนี่ย เดี๋ยวเรากินข้าวแกงร้านนี้แล้วกัน ดูน่าจะไม่แพง โอเคฮะ นี่นี่เขาจะอุ้มลูกกันประมาณนี้เลยนะเนี่ย
อยู่
โอเคฮะ มาแล้วโอ้แบบสุดยอดฮะแบบนี้แหละที่ต้องการก็คือแบบราดข้าวเหมือนบ้านเรานะ จริง ๆ แบบอ่าน้อยมากนะที่จะเจอแบบนี้ส่วนใหญ่แยกมา ซึ่งพอแยกมาเนี่ยพอสั่งหลายอย่าง แม่งแพงเว้ย <laughs> จริง ๆ แบบใส่ราดข้าวแบบนี้ก็ได้นะอย่างละนิดอย่างละหน่อยเหมือนบ้านเรานะ ให้พอได้ชิมนะ ซึ่งที่นี่ดีมากๆเลยนะเนี่ยผมสั่งสองอย่างนะเขาก็ราดมาให้สองอย่างแล้วก็แถมผักมาให้ด้วยนะ และที่สำคัญเนี่ยฮะน้ำซุป ซึ่งที่พม่าเนี่ยฮะ รสอีแตน ซึ่งที่พม่าเนี่ยน้ำซุปก็คือเป็นเหมือนกับข้าวเลยนะฮะไม่ใช่แค่น้ำซุปเหมือนบ้านเราที่มีแต่น้ำนะ แล้วก็ซี่โครงไก่ใช่ไหมแต่นี่เนี่ยมีผักมาเต็มถ้วยเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกนะ เป็นพริกของเขาทั้งถ้วยเลยนะ ก็โอเคฮะไว้กินตัดเลี่ยนนะแก้แบบให้มันมีรสชาติเผ็ดนะ แล้วก็ที่สำคัญคือที่เห็นแบบเยอะๆ เชื่อไหมฮะยี่สิบเอ็ดบาทเท่านั้นเองอะโอ้แบบถูกมากนะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่อย่างนะฮะยี่สิบเอ็ดบาทแล้วก็ข้าวเยอะมากนะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงขอ enjoy eating ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรื่องที่พักค่อยว่ากันอีกทีฮะ ขอกินก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้องฮะ
Had a few kids, bought a new house, promised you heaven, but it never did work out. Got a new job and moved uptown. I bought you everything, you never questioned why. All this time I waited for a season where Felt right. All the different phases and the reasons to make it all worthwhile. My best kept secret is I never loved you quite enough. There in the moment, in my white dress, an overwhelming second of regret. Driving on a freeway with no exit signs, losing control and speeding faster than light. All this time I waited for a season where everything felt right. And all the different phases and the reasons to make it all worthwhile. My best kept secret is I never loved you quite enough.
โอเคฮะ <laughs> ก็สรุปก็คือสถานีรถไฟที่นี่นะ ดูแล้วน่าจะนอนได้นะ มันก็มีพื้นที่โล่งๆอยู่นะครับ แต่ว่ามันเป็นสถานีรถไฟเล็กๆนะฮะ ซึ่งมันก็ส่งผลให้ไม่มีที่ชาร์จแบตนะฮะ ไม่มีปลั๊กให้เสียบนะ <laughs> ก็ซวยไปนะครับ สรุปคือเราไม่สามารถนอนตรงนี้ได้แน่นอนนะ เพราะว่าถ้าปราศจากแบตเตอรี่เนี่ยแบตคนไม่เท่าไหร่นะ คนมันอึดอยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าพวกกล้องพวกโทรศัพท์เนี่ยตอนนี้มันจะใช้ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าแบตมันกำลังจะหมดนะ เมื่อคืนก็นอนบนรถไฟมาคืนนึงนะฮะ ดังนั้นก็เอาว่า <laughs> สามร้อยห้าสิบ ก็ สามร้อยห้าสิบ นะ คือตังเรามีนะครับ แต่ว่าเราก็อยากจะใช้ให้มันประหยัดมากที่สุดนะ เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ กับ สามร้อยห้าสิบ ต่อแค่หลับไปหนึ่งคืนนะครับ แต่ว่าคือเรื่องแบตนี่มันสำคัญนะ เรื่องใหญ่ ห้าร้อย ก็ยอม <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยว เราไม่ได้ถ่ายรูปนะ เพราะว่าสำคัญนี่ก็คือเราต้องการภาพถ่ายกับคลิปวิดีโอนะฮะ ไว้เป็นความทรงจำนะ ไหนๆก็อุตส่าห์ได้มาแล้วนะครับ โอเคฮะ เดินกลับเมืองอีกประมาณเกือบโล ไปหาโรงแรมซุกหัวนอนกัน <laughs> โอเคฮะ ครับก็ตอนนี้นะฮะบอลอยู่ที่ยี่ชินเกสต์เฮาส์นะฮะเป็นที่พักนะฮะราคาประหยัดที่อยู่ใกล้ถนนใหญ่นะแล้วก็ใกล้สี่แยกด้วยนะคือในความโชคร้ายนะครับก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้างนะตรงที่ว่าเนี่ยฮะเราได้มาเจอที่พักแห่งนี้นะครับสาเหตุที่ได้มาเจอเพราะว่าบอลเข้าไปเช็คใน Agoda นะครับระหว่างที่เดินมาหานะคือที่พักอันนี้ฮะตอนแรกนะครับใน Agoda บอกว่าเต็มนะครับสองร้อยกว่าบาทนะฮะ ใน Agoda เนี่ยฮะจะบอกว่าเต็มนะครับไม่สามารถ book ได้นะแต่ในระหว่างทางที่บอลเดินมานะเฮ้ยลองเข้าไปเช็คดูใน Agoda อีกทีปรากฏว่ามันโผล่มาใหม่นะฮะแล้วก็ลอง book ดูปรากฏว่า book ได้เฉยเลยนะฮะแต่ทว่าพอเข้ามาที่ที่พักนะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตอนนี้ห้องพักเต็มเรียบร้อยแล้วนะห้องแบบถูกนะแบบเจ็ดเหรียญนะก็คือสองร้อยยี่สิบสองบาทคือเต็มแล้วนะเขาก็เลยสงสัยว่าเฮ้ย book ได้ยังไงเขาขอเลข Agoda ไปเช็คดูปรากฏว่าเฮ้ยมันมัน book ได้จริงๆแต่ว่าห้องมันเต็มนะกลายเป็นว่าไม่ไม่ทราบความผิดพลาดมันไปตกอยู่ที่ใครนะก็เลยสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกว่าอ่ะไม่เป็นไรนะฮะในเมื่อห้องเจ็ดเหรียญนะตอนนี้ของเขาเต็มนะเขาก็เลยเปิดห้องแบบอ่าน่าจะประมาณสามร้อยห้าสิบบาทตามที่เราได้ดูมาก่อนหน้านี้นะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยห้องแบบสองร้อยกว่ามันเต็มนะก็เลย ส้มหล่นนะแต่ห้อง <laughs> มาต่อมาต่อเมื่อกี้คำไปคำมานะไปกดปิดเฉยเลย <laughs> อันนี้นะฮะก็คือห้องอ่าที่เป็นห้องส้มหล่นนะ สองร้อยยี่สิบสองบาทแต่ได้ในห้องราคาสามร้อยกว่าบาทนะ นี่ อย่างน้อยก็เป็นห้องส่วนตัวนะฮะ นี่และสองเตียงด้วย โอ้โหเป็นไงล่ะ วู้ อันนี้คือสองร้อยยี่สิบสองบาทนะซึ่งปกติที่นี่นะจะเป็นโฮสเทลนะฮะก็จะเป็นห้องรวมนะสำหรับสองร้อยกว่าบาทแต่ว่าตอนนี้ได้ห้อง double bed นะฮะโอ้โหนอนสบายเลยคนเดียวนอนสองเตียงเลยฮะแต่เตียงนู้นเราไม่ได้นอนต้องเอาเอากระเป๋าไปวางนะเดี๋ยวคืนนี้อาจจะมีอะไรมานอนด้วยนะ โอเคฮะ ก็ถือว่าโชคดีนะครับได้ห้องในราคาที่งบตามที่เราตั้งใจนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงคืนนี้ขอนอนพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับชาร์จมงชาร์จแบตให้เต็มที่นะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันฮะที่สถานีรถไฟนะฮะเราจะไปข้ามสะพานก๊อก จำไม่ได้ <laughs> ค่อยว่ากันแล้วกันโอเคฮะ good night ราตรีสวัสดิ์นะบ๊ายบาย